แหม่ม คัทลียา เล่าเรื่องเพื่อนรักมาเซอร์ไพรส์แต่รูปทำโฟกัสที่ลูกสาวสูงมากสวยมาก มิตรภาพยังคงยาวนานและน่ารักจริงๆสำหรับคุณแม่ลูกสามแหม่ม คัทลียาที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์เล่าถึงความน่ารักของเพื่อนรักอย่างดาว พฤทัยณรงค์เดชที่ได้ทำเซอร์ไพรส์ตามมาส่งถึงที่สนามบินตามแคปชั่นว่า เรื่องน่ารักที่อยากเล่ากลับไปไทยรอบนี้ก็ยุ่งหลายสิ่งธุรกิจกรรมหน้าที่งานและอื่นๆเลยอาจจะตกหล่นไปบ้างเจอญาติเพื่อนพี่น้องไม่ได้ทุกคนบางนัดคือนัดแล้วมีการเลื่อนไปด้วยหลากหลายเหตุผลเลยทำให้อดเจออีกหลายๆคนและหนึ่งในนั้นคือดาวะและแก๊งเดอะควีนพี่ท็อปหมิวปีนอแต่พอวันจะบินกลับก็มีผู้หญิงตัวเล็กๆวิ่งมาจะเอ๋ที่สนามบินหันไปอ้าวเพื่อนรักนี่เอง นางอุตส่าห์ตื่นเช้าเพื่อมาส่งและเซอร์ไพรส์ที่สนามบินและเอาของขวัญวันเกิดมาให้ขอบคุณมากๆนะจะเรื่องเล็กๆแต่ความรู้สึกยิ่งใหญ่ Grateful Beyond Words for the joy and comfort of true friendship The Anorongdes แต่งานนี้ดูเหมือนจะมีแต่คนโฟกัสไปที่รูปเพราะเห็นน้องเนสซี่ลูกสาวคนเล็กของแหม่ม คัทลียาแต่ว่าตอนนี้ตัวสูงมากและสวยมากเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยเช่นพี่เนสเป็นสาวสวยแล้วเลยเจอกันเมื่อต้นปียังดูเด็กอยู่เลยเนสโตมากกกก BFF น่ารักมากค่ะซี่เป็นสาวแล้ววววซี่ผอมเพรียวสูงสวยเป็นสาวเลยค่ะลูกพี่ดาวเรืองไม่มีแล้ววววน่ารักที่สุดเลยค่ะฮาพี่ซี่สูงมากกกสวยมากกกกสวยทั้งสามคนเลย